สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่กลัวไม่มีคนเลี้ยง บ้านเชียงใหม่นีโน่ เมทนี ตราบใดยังมีเงินขออยู่เป็นโสด ไม่กลัวแก่แล้วไม่มีใครเลี้ยง เปิดบ้านเชียงใหม่นีโน่ เมทนี ห้าสิบหก ปี ขออยู่เป็นโสดไม่หวั่นตราบใดที่ยังมีเงิน เปิดบ้านนีโน่ เมทนีบนเนื้อที่กว่า สอง ไร่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนีโน่ เมทนี บุรณศิริ โดยนีโน่นั้นเคยรับบทพระเอกภาพยนตร์เรื่องแรกและเรื่องเดียวคือ ขอลูกแก้วเป็นพระเอกคู่กับอดีตนางเอกดังสุนิสาสุขบุญสัง อีกทั้งมีผลงานละครอย่างมากมาย ปัจจุบันนีโน่ เมทนีได้ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละคร ซึ่งผลิตออกมาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น พริ้งคนเริงเมือง ระบำมาร โซเวรี ซึ่งต้องบอกเลยว่านีโน่ เมทนีนั้นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำละครให้ออกมาเต็มที่ที่สุด และเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นบ้านของนีโน่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ บนพื้นที่กว่า สอง ไร่ บ้านอยู่ที่ประมาณ เก้า หลัก เรียกได้ว่าใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว นีโน่ เมทนีเคยออกมาเคลียร์ ไม่เคยถูกดาราดังยกเขาจนหมดตัว แต่เป็นสาวดังตัวท็อปในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็ได้ของคืนมาครบทุกอย่าง บอกตอนนี้ ห้าสิบหก ปีเลิกเที่ยว ขออยู่โสดๆแบบนี้ ไม่หวั่นแก่ตัวไม่มีคนเลี้ยง ตราบใดที่ยังมีเงิน เดี๋ยวก็มีคนมาแย่งกันดูแล ได้ออกมาเล่าด้วยตัวเองว่า ครั้งหนึ่งเคยโดนสาวคนดัง ยกเขาแทบไม่เหลืออะไร เพราะตนหลับไป จนคนที่ดูรายการเป็นห่วงและเริ่มตามหาสาวดังกล่าวว่าเป็นใคร เมื่อเจอ นีโน่ เมทนีบุรณศิริ เจ้าตัวก็ได้ชี้แจงว่าไม่ใช่คนในวงการบันเทิงตามที่หลายคนเข้าใจ นีโน่ เมทนีสันโดษมากอยู่บ้านคนเดียวที่ปทุมธานี เรื่องที่พูดถึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีแล้ว ตอนนั้นไม่ได้ไปแจ้งความเพราะเจ้าของเขาเอามาคืนให้ ตอนนี้เที่ยวไม่ไหวแล้วเลิกจริงๆ ไม่คิดตามหาคู่ครอง อยู่คนเดียวโสดๆ ไม่กลัว ไม่มีคนดูแล ตราบใดที่มีเงินเดี๋ยวก็มีคนมาแย่งกันดูแล ห้าสิบหก ปีแล้วไม่คิดมีแฟน ปล่อยก็อยู่ไปอย่างนี้ สบายใจไม่เหงาเลย เลี้ยงสุนัขสามตัวแมวอีกสามสิบตัวไม่มีเหงา ทำเป็นโรงแรมแมวรับฝากแมว ใครสนใจก็มาฝากได้ ตราบใดถ้าเราไม่มีตังค์ ไม่มีใครดูแลเราหรอก แต่ถ้าเรามีตังค์เดี๋ยวเขาก็ดูแลเราเองแหละ ต่อให้มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมือง เห็นมาเยอะแล้ว แต่ตราบใดที่เรามีตังค์ เดี๋ยวก็มีคนดูแลเราเอง ยังไงก็ต้องมีคนแย่งกันดู นีโน่ เมทนีบอกว่าตนไม่ได้รวยอะไร บ้านหลังนิดเดียว ใครอยากรวยรวยไป นีโน่ เมทนีเอาแค่นี้ เมื่อก่อนไม่ได้ซื้อที่ดินแพงๆ ก็กินอยู่แบบชนบท โดยซื้อสะสมไว้ตั้งแต่เป็นป่า ไม่มีใครไป มีแต่น้ำป่ากับไฟป่าเข้าถึง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ